หวานหวานไม่ใช่ว่าพี่บอกให้เธอกลับไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมถึงได้มาอีกล่ะ พี่สามอย่าโกรธเลยนะหวานหวานผิดไปแล้ว หวานหวานเธอตัวเล็กมากเกินไปพี่สามกลัวว่าเธอจะเกิดเรื่องนะ ต่อให้มีพี่อยู่แต่ว่าถ้าหากว่าเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นแล้วก็ แต่ว่าหนูเป็นห่วงคุณลุงเฟิงนี่นะ ขอโทษนะหนูผิดไปแล้วนะ เอาละหวานหวานของพวกเราก็แค่เป็นห่วงถึงได้มาที่นี่ ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกนะ อีกอย่างถ้าหากว่าไม่ใช่เพราะหวานหวาน พวกเราคงไม่ได้ค้นพบระเบิดนั่นหรอก และถ้าหากว่าเจอไม่ทันหรอกก็ตอนนี้พวกเราคงได้ไปพบกับราชานรกจริงๆแล้ว พี่สามต่อไปหวานหวานจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วล่ะ ต่อไปห้ามทำเหมือนวันนี้อีกเข้าใจไหม พี่สามหวานหวานรู้แล้วว่าตัวเองผิดเนอะ แล้วควรทำยังไงดีกับคุณลุงเฟิงดีล่ะชะตากรรมของเขาเปลี่ยนไปแล้ววันนี้ก็คือวันที่เขาต้องตาย ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นได้รับการแก้ไขแล้วชะตากรรมของคุณลุงเฟิงยังไม่เปลี่ยนแปลงอีกอย่างนั้นเหรอ ไม่จากการคำนวณแล้ววันตายของเขาก็คือวันนี้ ยิ่งถ้าหากว่าโชคชะตาเปลี่ยนไปความตายก็ย่อมมาเร็วขึ้นนะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ พี่เองก็ไม่ใช่ว่า ไม่หรอกนะ วันนี้หวานหวานไม่เห็นพลังชีในตัวพี่เลย แม้แต่คุณลุงตำรวจคนนี้ก็ยังไม่ตายมีเพียงแค่คุณลุงเฟิงเท่านั้น ที่มีพลังชีอยู่ในร่างกายซึ่งนั่นก็คือพลังแห่งความตายยังไงล่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจะทำยังไงดี ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ให้คุณลุงเฟิงไปกับหวานหวานเถอะ ที่ไหนก็ห้ามไปทั้งนั้น ถ้าการค้นหาในวันนี้เสร็จสิ้นพวกเราก็ปิดทีมได้นะ แม้ว่าตอนนี้คุณลุงเฟิงจะรอดพ้นจากภัยพิบัติไปแล้วแต่ภัยพิบัติครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นอีกในไม่ช้านะ ฟังแล้วทำไมถึงได้รู้สึก ขนลุกแบบนั้นกันนะ ท่านอาจารย์เคยกล่าวไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของใครบางคนเป็นการกระทำที่ขัดต่อธรรมชาติและจะไม่ได้รับการยอมรับจากสวรรค์ ดังนั้นตราบใดที่คุณลุงเฟิงหลบหนีไปในวันนี้ก็จะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไงล่ะ นี่คือ คุณลุงเฟิงนี่ก็คือยันที่จะสามารถปกป้องชีวิตของคุณลุงไว้ได้ยังไงล่ะ หวานหวาน เอาล่ะชิ้นละ9 หยวนนะจะไม่มีใครมารังแกคุณลุงได้หรอก เดี๋ยวจะโอนเดี๋ยวนี้เหรอ นี่ระวังนะ คุณลุงเฟิงรีบวิ่งเร็วเข้า ว่าแต่ว่าทำไมถึงขยับไม่ได้กันนะ จงทำลายถนนเถียนเซียว ทำลายตีเฉิงเหมิน ทำลายถนนเพื่อผู้คน ปรมาจารย์ที่ชั่วร้าย เอาละจงปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาขับไล่วิญญาณชั่วร้ายมนต์จงออกมา คือฉัน จะขยับได้แล้ว ขอโทษนะ ขอโทษนะ ว่าแต่ว่าพวกคุณไม่ได้เป็นอะไรใช่หรือเปล่านะครับ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจู่ๆรถถึงได้เสียการควบคุมในตอนที่ผมเลี้ยวโค้งเมื่อครู่นี้ เบรกแตกพวงมาลัยเองก็หมุนไม่ได้เหมือนกันนะครับ ดูเหมือนว่านี่ต้องเป็นการตั้งใจของใครบางคนที่จะฆ่าคุณลุงเฟิงแน่